เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตยืนยันการพบผู้ป่วยฝีดาษวานรในพื้นที่ไม่ส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยว แนะอย่าตื่นตระหนก โรคไม่ได้ติดต่อกันง่าย เน้นย้ำป้องกันตนเองไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น สามารถป้องกันโรคได้ จากกรณีพบผู้ป่วยชายชาวเยอรมัน อายุ 25 ปี ติดเชื้อฝีดาษวานรเป็นรายที่ 2 ของจังหวัดภูเก็ต และเป็นรายที่ 3 ของประเทศไทย ซึ่งความคืบหน้าผู้ป่วยรายดังกล่าวอาการไม่รุนแรง และยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนแฟนสาวและผู้สัมผัสใกล้ชิดรวม 7 คนยังไม่มีอาการ โดยแฟนสาวผลตรวจหาเชื้อเป็นลบ และทั้งหมดต้องเฝ้าสังเกตอาการเป็นเวลา 21 วัน ซึ่งในเรื่องดังกล่าวทางด้านนายภูมิกิจ รักแต่งาม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตได้ออกมายืนยันว่าจากการที่จังหวัดภูเก็ตพบผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษวานรนั้นไม่ส่งผลกระทบทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดแต่อย่างใด และขอให้ประชาชนศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรค ซึ่งไม่ได้เป็นโรคที่ติดกันได้ง่าย และสามารถป้องกันโรคฝีดาษวานรได้ โดยสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือให้บ่อย เลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา จมูก และปาก ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย และฝากถึงนักท่องเที่ยวและประชาชนว่า ยังคงสามารถเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตได้ตามปกติ อีกทั้งยังมั่นใจในระบบสาธารณสุขว่าสามารถป้องกันโรคได้ดี วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ มก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน